วันนี้พามาดูนะครับ สาย Remap สำหรับ K-Line รถเล็กหรือว่า Big Bike ที่เป็น K-Line นะครับ ออกแบบมาเพื่อจูนเนอร์โดยเฉพาะเป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูรายละเอียด อ่ะ นี่ตัวสายนี่นะครับ ตัวกล่องเป็นโอเคเป็นงาน 3D Printer แหละ แต่ว่าข้างในแผงวงจรเนี่ย ออกแบบเป็น USB Type C นะครับ โดยปกติแล้วไอ้สาย K-Line เนี่ย เราจะไปเสียบตรงกับ USB ตรงนั้นเลย ซึ่งตอนนี้เราทำแบบนี้เอาไว้เพื่อป้องกันการเสียบนะครับ โดยที่ไม่ให้ไอตัว USB ที่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันหักนะ คราวนี้ต่อมาสายตัวนี้นะจ๊ะ โอเคเป็น 3D printer นะครับ มีไฟนะครับ ตรวจสอบสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็สายมีความยาว 1 เมตร ปลั๊กเป็นแบบ OBD แบบนี้นะ นี่ เป็น OBD แบบงอ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่า e สาย S5 S6 อะไรอะ S4 อะไรก็ตามแต่มันจะใช้ไม่ได้ คือพอเป็น K-Line แล้วก็จะเห็นว่าเปลี่ยนอะแดปเตอร์ตรงนี้เอานะครับ ก็สำหรับใครสนใจนะครับ รอบนี้มีมาไม่เยอะมาก ทักมาได้ bye bye จุ๊บจุ๊บสายเส้นนี้ราคา 2,500เดี๋ยวส่งฟรีทั่วประเทศมีการรับกัน 1 ปี bye bye